สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
มื้อนี้เฮาอยู่ไสเฮาอยู่ไสตอนนี้
ตอนนี้
บ่ฮู้
อยู่ทางจุดชมวิวอ่ะจากบอ
อยู่ไสก็บ่ฮู้
หูว่าห่อนแห้งมันห่อนแห้งหูบอเข้าใจบอ
เป็นไง
บ่เข้าใจ เดี๋ยว
สวยงามมาก
แบบ
บ่เข้าใจอ่ะเฮ้ย
บ่แม่นเด้
เฮ้ยแต่ว่าอยู่นี่นี่เย็นอีหลี
บรรยากาศมันงามแฮง เย็นแฮงเบิ่งที่ล่ะ
ว่าบ่
อุ้ยดิ
ลมปลิวผมปลิวเบิ่งเบิ่งวุ่นน่ะวุ่นน่ะวุ่นน่ะ
ผมปิวเวิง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 เลยอุ้ยเย็น
เอ อ
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศมัน
ขนาด
บรรยากาศมันงาม
เบิ่งบรรยากาศ
หญ้าเขียวดีแห้งนิ้งเป็นตะกินบ่
นะ
หญ้าเขียวนี่นิ้งมันมากินเด้อสิบอก นี่นี่นี่คนนี้มันมากินหญ้าเขียวๆแนวนี้
นั่นๆคอกมันน่ะเห็นบ่
หันหน้ามาเบิ่ง
จริงๆก็บ่ปานใดดอกมันต้อง
นั่นคอกมันเห็นบ่ นั่นคอกมัน
นั่นของมันไปเบิ่ง
นั่นเขากำลังสิไปเที่ยวชมคอกมันเห็นบ่
อ้อมกองไฟ
เออ เขาไปนั่งแล้วเบิ่งเดี๋ยวนั่นน่ะยัง
จ้ามาเต้นพี่ใหม่ทางนี้มา เอาเต็มเพลงค่ะ
เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไป
เต็มเพลงมา
ปุ่นภูเขา โอ้ บรรยากาศก็ดีดีเบิ่งเบิ่งมันสิเฮ็ดอีหยังให้เบิ่งนะ
เอามา จะเพลงจะเพลงจะเพลง
มันมืดว่ะไปทางนี้ เออ นี่ล่ะไปไปไป
นี่เด้อ อยู่ห่างกันก่อนหนึ่งสอง
เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชาย
เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายชาการปกปักประพี
ปัตภีเฮ้
ยามลบเต็มที่ไม่มีช้างขี่ไล่จับตั๊กแตน
ยามลบเราเต็มที่ไม่มีช้างขี่ไล่ ตกดึกนั่งเปลี่ยว
ดึกขนาดเดียวนะคิดถึงยอดรักที่งามไม่ละ
คิดถึงยอดรักที่งามวิไลข้าต้องระบายทันใดยกขึ้นมาสาว
ระบายทันได้ลุกขึ้นมาสา วเอาขัดขัดขัด เป็นไหนเป็นไหนงามแห้ง
เป็นได เป็นไดอันอายบ่
เอา
เอา
ลา
จอย
เอา
หนึ่ง
เออบัดนี้ เดี๋ยวไปขึ้นเทิงกันบ่
บ่แม่น
ไป
บัดนี้กะเวลาสมควร
ยิ่งสูงยิ่งหนาวเขาว่ะบอทันล่าขึ้นไปสะก่อน
ลาพาจาก
ขึ้นไป
บ้า
มาล่าอยู่บ่
เทิงๆก่อนอย่าเพึ่งอำลาเขา
อีหยังเทิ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 งคืออะไรเทิงเทิง
ข้างบนข้างบน
เทิงๆนี่กะ ข้างบนข้างบน
โอ้ตาย อย่าพึ่งอย่าไปเอา
เทิงเทิงนะ
กระโดดถีบแห้ง
กูว่ามีแต่บุโรโลสู
บ่แม่นดอกหายาก
กระโปรงนี่บ่ได้วันนะคะ
โอ้ย
บ่เป็นหยังสเตย์ยาวแม่
ใส่กระโปรงมากระโปรงเป็นหยัง
อุ้ย มึง
ว่า เพื่ออย่าง
นี่เต้นหนีไปพุ่นโอ้ยโอ้ย
เบิ่ง อีอันนิ้งมันสิพา อันนี้
พิงมันสิโหน
โหนอันนี้ไป
อย่าไป
ไปนิ้งไป
เสื้อเขาสิขาดสูยาเถอะ
เออ เดี๋ยวเสือกขาด
โอ้ยโอ้ยมันกับโบแมนปานนั้นอย่างหมามันก็แค่ เอ็นหนึ่ง
เอามา
อารมณ์บอดีมาตืด
อารมณ์บัดจอยอย่างนี้มันตื้อ
มองที่สไลด์ก่อนนี้ที่สองแม่นบ่
มองที่สองต่อไปท่านสิไป
ไปไสไปหาหยัง
หา
หายังกิน
เจีย
เออ หาหยังกิน
โอ้หิว
อยากแห้งตำบักหุ่งนั่นแหมบ่ได้กินมาโดน10 ปี10 ศาสตร์แล้วตำบักหุ่งใส่ปลาแดกใส่ตอนหลายๆส
บ่แม่นดอก เสาเที่ยีงแรง
มันต้องพัทยา
ปิ่งกบ
แซ่บดี อีนี่
แมน
ปิ่งกบ
กินแต่ปิ่งกบ
เฮ้ยเฮ้ยภูเขาภูเขาบ่เคยเห็นภูเขาภูเขาเบิ่งแน่เบิ่งแน่
ฉัน
ชอบกินแมงสาบ
เอาเดี๋ยวเพลงนี้ตั้งหากตั้งหาก เอาละลากัน ไปแล้ว
ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย